เมื่อแฟชั่นจีนไม่เหมือนใคร ห้า สไตล์สุดว้าวที่ทั้งโลกต้องอึ้ง หนึ่ง Facekini คลุมทั้งหน้าไปทะเล หน้ากากกันแดด กันแมงกระพรุน เหลือรูตา จมูก ปาก ใส่แล้วเหมือนนินจามากกว่านักท่องเที่ยว สอง เกราะกัน UV เต็มชุด หมวกปีกยาว บวก หน้ากากเต็มหน้า ปลอกแขน เสื้อกันแดด ครบทุกชิ้น แค่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตลาดก็ดูเหมือนชุดอวกาศ สาม hanfu ผสม street and โลลิต้า ชุดโบราณจีนจับคู่รองเท้าผ้าใบ หมวกเบสบอล หรือโทนพาสเทลหวานๆ กลายเป็นแฟชั่นย้อนยุคแต่ modern สี่ ขนตา LED และ accessory เรืองแสง ติดไฟวิบวับที่ขนตา ผมหรือใบหน้า ไว้ไปปาร์ตี้ ไลฟ์สดให้โดดเด่นบนหน้าจอมือถือ ห้า ชุดนอนออกถนน ใส่ชุดนอนลายการ์ตูนเดินตลาดช่วงเช้า ชิลสุด ไม่สนสายตาคนอื่น สะดวกสบายเหนือทุกอย่าง
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจให้กันด้วยนะคะ